โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะฮะ ก็ โอเคแม่งโปรแล้วแหละอย่างงี้มีคนอยู่ใกล้ๆทำไมฉันไม่สังเกตเลยอะ ระวัง อย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมาเปิดล่ามังกรไม่ได้อีก โอ้โหโดนสวน โดนสวนเองเลยเมื่อกี้ อันนี้นิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมนึกว่าผมเปิดล่ามังกรได้ไงว่าจะลองคอมโบในตำนานเล่นสักหน่อยนะครับ ตอนนึงอ่านแชทก่อนมาหนึ่งหนึ่ง ช่างมาลาการ ชิวๆแตกงั้นน่ะแตกไหม ไม่แตก ไปอีกหนึ่งทีจบ แหมเมื่อกี้พลาดนิดหน่อย ไม่นิดหรอก ไม่นิดเลยเยอะอยู่ แต่เอาตรงๆมันนิดหน่อยนะผมว่า โอ้โหไม่น่าโดนสวน skill มาเลยอะแล้วแบบจังหวะมันสวยด้วยนะมันอยู่เนินแบบเนี้ยทุกคน มันเนินแบบนี้เว้ย มันไม่เรียบไงมันก็เลยแบบกด skill X ใส่ผมโอ้โห เดี๋ยวว่าโดนกันแบบถึงน้ำถึงเนื้อกันเลยทีเดียวเชียว มาหนึ่งหนึ่งข้างบน ไหมหลาดเหี่ยวก็รู้ใครจะตายกูไม่เอาครับมีแต่มึงอยู่ดีๆมาตีเพื่อ ล่าค่าหัวอยู่ครับ กูฟาร์มไง อะไรของมัน ไม่รู้ ผมไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้เลยผมไม่รู้ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย มึงเหรอล่าค่าหัวมานี่ หายไปไหนกัน ยิงอัดเข้าไปไปอยู่ทำไมตรงนู้นช่องแคบมะละกา ใครมันมากด skill ค้างแถวนี้ โอ้ยล่ามังกรพร้อม ดูความกวนส้นของล่ามังกรนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาใกล้อย่างนั้นดิตกใจหมดเฮ้ยตอนแรกนึกว่าโปรหรือเปล่าวะมันอยู่ติดหัวผมเลยเว้ยตอนแรก อ๋อโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ แถวบ้านเรียกเจ็บนะ <laughs> แบบนั้นน่ะ นี่แหละครับความโหดของล่ามังกร แต่ใช่ว่าทุกคนจะแบบแปลงร่าง จะสู้ปุ๊บแปลงร่างจะสู้ปุ๊บแปลงร่างมันแล้วแต่จังหวะนะครับไอของพวกเนี้ยเข้าใจ แปลงร่างตลอดก็ไม่ดี แต่ถ้าเกิดตอนเราหนึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราแปลงร่างอย่างเงี้ย บางคนเขาหนีเลยนะครับคือเขาไม่เล่นด้วยไม่ใช่เขาสู้ไม่ได้นะก็คือเขาสู้ไม่ได้แหละ แต่แบบมันโกงไงไอ้ร่างมังกรเนี่ยเป็นผมผมก็ไม่สู้ด้วยเหมือนกันนะ ไม่ได้ไปฟาร์มไปฟาร์มสิคนที่จะรู้ว่าคนอื่นฟาร์มอยู่ก็ยังมาตีอยู่ได้ มันไปทะเลาะกันตรงไหนวะกูอยากจะไปยุติสงครามเหลือเกิน ไอสองคนนี้มันทะเลาะกันดีนะทุกคน มันมีคนอยู่ตรงน้ำเลยเห็นปะเดี๋ยวผมไปจับมันกดน้ำโชว์หนึ่งทีดีไหม คิดว่าตัวเองเก่งเหรอล่าค่าหัวคนไม่มีทางสู้อ่ะ อ๋อโอ้ฟาร์มอยู่ดีอะ อะไรของมันวะ ผมไปจับมันกดน้ำได้ไหมไอ้เชี่ยเนี่ย ยืนพิมพ์อยู่นั่นแหละ บ่นเก่งจังเลยก็ไปฟาร์มโอ้ยทะเลาะกันหนักมากเลยอะ คือไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าทะเลาะกันแบบผู้ดีแล้วกัน อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ด่าอะไรกันหนักอ่ะ อันนี้คือไม่ด่ากันหนักนะครับ ด่ากันหนักคือหนักกว่านี้อีก นี้น่าจะแค่3เซิร์ฟก็พอแล้วเนาะ นายเราขอค่าหน่อยดิ ขอสัก3/3จะดีใจมากเลย <laughs> เมื่อคุณขี้เกียจล่าจะถึงจุดสูงสุด เมื่อกี้ผมกด skill ไปตั้งแต่ว่าอะไรวะ สงสัยกดคีย์บอร์ดผิดอีก ไอ้แบบเนี้ยคือตั้งใจกดแต่ไอ้เมื่อกี้มันออกไปได้ไงวะ เฮ้ย ตอนแรกผมหันไป เฮ้ย ผมงงเลย ใครปา skill พิษใส่เราวะ อย่างเงี้ย นึกว่ามีคนมาเปิดที่ไหนได้ ของตัวเอง โอ้โห จะเคกคีย์บอร์ดสักที เคกมือตัวเองนี่แหละ เคกทำไมคีย์บอร์ด แค่นี้มันก็จะพังอยู่แล้ว เฮ้ย มันจะแบบเกินความขยันเราไปได้ยังไง ใช่ไหม เอา เปิดหมอกใส่เลยแล้วกัน อ่ะ ตายเพราะหมอกไหม ไม่ตายอีก แม่ ศัตรูหนีรอดไปได้ โอ้โห อ่ะ ปลา โอ้โห ฆ่าเขาก็ฆ่าให้ทรมานเนาะ ติดพิษ โอเค ผมเจอเหยื่อแล้วมั้ง แต่เหมือนมันลอยได้เลยว่ะ ข้างหน้า มันไวเกินเรือ อ๋อ เรือเติม ก็ว่าอยู่ทำไมมันไวจังวะ ข้างหน้าเราก็เป็นเรือนะครับ โอเค เจอเหยื่อแล้ว ไม่รู้ผมจะเปิดคนนี้ได้หรือเปล่านะ ดูคอมโบ ขั้นแรกกด C ก่อน เฮ้ย วาร์ปต่อหน้าต่อตา โอ้โห หมดกัน คอมโบ ไม่มีแล้ว คอมโบอะ รอดักเหยื่อดีกว่าทุกคน เรียบร้อยแตก มันติดพิษตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปล่าโปรฝั่งนู้นดีกว่านะ ฝั่งนี้หมดแล้วเนี่ย โปร โปรตัวไหนวะตรงนู้นแหละ โปรเยอะจริงนะครับ มันคงไม่บอกเราโปรหรอกเนี่ยคนเมื่อกี้ ไม่ใช่มั้ย แม่งมีโปรใช่แล้ว ใช่แล้ว เยอะเลย เยอะเลย <coughs> ก็เยอะจริงนะครับโปรอ่ะส่วนมากมารีนมักจะเล่นโปรนะเว้ย มึงอะใช้โปรไอ้ควาย อ๋อเป็นงี้นี่เอง ใช้โปรตอนไหนวะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก โปรเขาไม่เดินมาฆ่าอย่างนี้หรอก เข้าใจใช่ไหม นายเข้าใจใช่ไหมโปรเขาไม่เขาว้ามาฆ่าพวกมึงแล้วเขารอแบบจ้วงหัวจ้วงหัวพวกมึงตายกันหมดแล้วบอกเลยถ้าเกิดโปรนะ เจอแค่นี้บอกโปรถ้าเกิดเจอคนเก่งๆมานี่จะขนาดไหนวะ กดเลย โอเคแบบนี้ยิงแบบนี้ปิดฉากได้เลยเนาะ อ่ะลากมานะครับดู damage ข้างจอนะเห็นปะเห็นปะขึ้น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  อ่ะตอนนี้ 8,100 ก็บวกลบกันไปนะครับเลือดปกติคนเรามีแค่ 12,000 อ่ะเมื่อกี้ 8,000 ใช่ไหม 8,000 9,000 10,000 11,000 12,000 เลือดไอตัวนั้นอ่ะจะเหลืออยู่ 5,000 นะครับ เป็นไง ก็คือเจียนตายอ่ะมันโดน skill นี้ผมไปก็เจ็บหนักนะครับหรืออาจจะตายได้เลยนะ โอ้ยมันต่อยมันต่อย เคแม่งไม่ตายคำนวณผิดพลาด ยืนหาบีกหนึ่งช็อตโอ้โห แถวบ้านเรียกปล่อยวาง โซติดวะน่ะ นี่อัดไป เฮ้ย <laughs> ขึ้นอะไรไปสูงขนาดนั้น ล่ามังกรแล้วก็ใช้ไม่ได้ด้วย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยโดนหมัดซุป เหยียดเคโดนหมัดซุปสวน นี่ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะไม่ควร ทุกคนมันไม่รอผมเลยไอ้โปรตัวเนี้ย
อะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
โอ้โหมาตีอีลิทด้วย โอ้ยโอ้ยติดอะไรเนี่ย เอาแล้วก็กลับไปเลยเฮ้ยโอ้โหจบเลย ปวดหัวคือมันมาตีบอสแป๊บเดียวแม่งไม่ถึง1วิแล้วมันก็กลับไปเลย ความแค้นนี้ต้องชำระ จับลาก ล็อก ยิงส่งแตก ลาก ทำอะไรอยู่จ้า จบ ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าเปิดไปก่อนถ้าเราเปิดก่อนได้เปรียบ หมดแล้วนะครับเซิร์ฟนี้หมดแล้วแหละผมว่านะความรู้สึกผมมันไม่มีใครแล้วอ่ะ โอเคก็โปรเหมือนกันเหรอ ลาก โอเคอันนี้คนนี้เปิด อัดเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มึงมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย ออกจากร่างโปรด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิมันมีโปรอยู่ทั้งหมด3คน งงว่ะ เอานี่ก็เปิดด้วย อะไรงงว่ะเมื่อกี้มีคนถือทูจิตะมาเว้ย เนี่ยไอคนนี้เปล่า โอเคไม่เปิดนะครับสวนกัน อันนี้ไม่ต้องดราม่านะครับเมื่อกี้เห็นปะ มันหยิบผลน้ำแข็งขึ้นมาทุกคนมันจะแช่แข็งผม มันจะแช่แข็งผมก็คือมันจะฆ่าผมมาแหละ ทุกคนไม่เห็นเลยเหรอ มีหนึ่งคน ใส่ไปเลย ให้ฆ่าแต่โดยดีซะ โอ้ยมันมีดาบยาม้าด้วยอ่ะ ยามาเขาเรียกว่าดาบยามา โอเคกำลังภาวนาขอให้โดนพอดีเลย ให้เราฆ่ากันนะเราจะไม่รังควานอะไรอีกเลยโอเค เฮ้ยอะไรวะ อะไร อย่าจุดพลุไฟเล่นไปทั่วเข้าใจไหมเอส เข้าใจไหมเอส เล่นซะกูแบบงงไปหมด เข้าใจไหมเอส เข้าใจไหมเอส ถ้าเกิดมีร่างหมัดมังกรนะเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดมีร่างมังกรนะ เข้าใจไหมเอสกดลงน้ำกดลงน้ำสตาร์เอส เกี่ยวอะไรนะกดลงน้ำสตาร์เอส ก็คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับคือไม่มีอะไรแล้วอ่ะคือผมงงนะเว้ยเล่นตอนเช้าผมไม่ได้เซิร์ฟไทย <laughs> แต่เล่นตอนดึกผมเจอแต่เซิร์ฟไทยผมอันนี้ผมไม่รู้นะว่าทำไมแบบ คนไทยถึงนอนดึกกันจังเลยอันนี้คือ ตีหนึ่งสิบแปด นาทีวันอาทิตย์นะครับเอ้ยวันนี้วันจันทร์แล้วเว้ยเพราะเลยเที่ยงคืนแล้วใช่ปะล่ะคือพรุ่งนี้เด็กๆน้องๆหนูๆต้องไปโรงเรียนนะครับถามว่ามึงไม่ไปเหรอพี่ ผมหยุดนะครับผมหยุดวันจันทร์นะ ก็ น่าจะเป็นผู้ใหญ่กันทั้งนั้นแหละรู้จักคำพูดคำจาก็ โอเคอ่ะคือโอเคกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย นะเมื่อก่อนแบบแจกกล้วยกันเป็นว่าเล่นเลยนะ
วิ่งนะแฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ได้เวลาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่